ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากออกรถกับพลอยนะคะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ ออกรถกับพลอยใช้เงินเพียง 999 บาท คือจบทุกอย่างค่ะ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนภาษีพรบขัดเคลือบสีใดๆให้หมดเลยนะคะเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศเลยจ้าสำหรับคันนี้นะคะที่เราอยู่ด้วยกันวันนี้ก็เป็น Toyota Corolla Altis นะคะเครื่องยนต์ 1.8E เป็นรถปี 2014 นะคะ กระจังหน้าเท่ๆ ได้ไฟหน้าฮาโลเจนนะคันนี้นะคะ ให้ดูกัน ดีไซน์สวยๆ ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ พร้อมยางคุณภาพดีๆ ดันลอปนะคะ ยางขอบ 16 นั่นเองค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกด้วยนะคะ มือจับโครเมียมค่ะ กันศาสตร์ Youthful New Altis ตรงรุ่นเลยค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังกันบ้างนี่จ้ะ นะคะ ได้รถนะคะ สวยๆ ฉ่ำๆนะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis 1.8e สำหรับใครนะคะที่ชอบรถสายนี้อยู่แล้วนะคะ นี่จ้ะ ได้ปี 2014 ค่ะ มีกล้องหลังมาให้ด้วยภายในห้องสัมภาระนะคะ ได้รถกว้างๆจุใจแน่นอนค่ะ นี่สำหรับภายในนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ชุดเบาะหนัง สีเบจ ที่นั่งแบบทำความสะอาดง่ายนะคะ เพดานก็สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะจ๊ะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ นี่คันนี้นะคะ ได้ชุดเบาะหนังชุดเดียวกันลายเดียวกันนะ ภายในก็โปร่งโล่งสบายนะคะ เป็นรถที่กว้าง โอเคนะคะ ขึ้นรถกัน กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ นี่นะคะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มาพร้อมถุงลมนิรภัย SRS Airbag ด้วยนะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงได้หมดเลย นี่นะคะ ก็สามารถนะคะ ปรับใช้งานกันได้ง่ายเลย คอนโซลสวยๆเลย นี่จ้ะนะคะ รถปี 2014 ไมล์วิ่งไป 200,000 นะคะ คันนี้วิ่งเยอะนะคะ แต่พลอยให้ราคาที่สมเหตุสมผลทุกคนนะคะ รถที่ร้านไม่กลับไมล์นะ ไม่กลับไมล์นะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะ ใครรับได้ก็จัดได้เลยนะคะ กับราคาพิเศษพิเศษที่จัดมาให้ คันนี้ผ่อนเพียง 5,675 เองทุกคน คอนโซลสวยๆค่ะ มาพร้อมนาฬิกาอนาล็อกตรงนี้ให้นะคะ ได้จอ Android นะคะ ที่รองรับ FM AM AUX ให้หมดเลย เป็นจอทัชสกรีนนะทุกคน กล้องมองหลังนะคะ นี่นะคะ ก็สามารถปิดเสียง เปิดเสียงฟังเพลงได้หมดเลยจ้า ตรงนี้นะคะได้ขับเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ที่วางแก้วสวยๆ ที่พักแขนก็มีด้วยเช่นกัน มีเก๊ใส่ของลึกตื้นตรงนี้ให้แล้วนะคะ นี่นะคะ book service ติดรถมาให้ เป็นรถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะทุกคนสบายใจได้นะคะ ต่อให้มาเยอะถ้าดูแลดีนะคะพลอยว่าก็เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันเลยค่ะ ม่านบังแดดพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ มีกระจกเลื่อนสไลด์เปิดได้นะคะ ทั้งที่นั่งคนขับและที่นั่งด้านข้างเลยค่ะ เอาล่ะสำหรับคันนี้นะคะ น่าสนใจอีกหนึ่งคันนะคะเพื่อนๆคะได้ Toyota Corolla Altis 1.8e ปี 2014 คันนี้ราคาพิเศษเพียง 299,000 บาทค่ะ ผ่อนเพียง 5,675 บาทเท่านั้นค่ะ ชอบก็จัดได้เลยออกรถจบเพียง 999 นะคะ เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างพิมพ์บอกได้ หรือถ้าสนใจปรึกษาเคสกับพลอยนะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ